นกแก้วคาคาโป นกแก้วคาคาโปตัวเต็มวัยมีลำตัวเป็นสีเขียวแต้มด้วยสีน้ำตาลและเหลือง แต่ในวัยอ่อนสีสันจะไม่สดใสและหน้าตาคล้ายคลึงกับนกฮูก มีสีออกน้ำตาล นกแก้วคาคาโปปีนต้นไม้ได้เก่งและทำโพรงอยู่ใต้ดินเหมือนกระต่าย เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่ไม่มีสัตว์นักล่าบนเกาะนิวซีแลนด์ ทำให้นกแก้วคาคาโปมีวิวัฒนาการเป็นนกแก้วชนิดเดียวในโลกที่บินไม่ได้ แต่พวกมันก็มีลวดลายที่ช่วยในการพรางตัว นอกจากนั้นแล้วนกแก้วคาคาโปยังครองสถิติอีกหลายอย่าง คือเป็นนกแก้วที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลก โดยมีน้ำหนักถึง สี่ กิโลกรัม และมีขนาดตัวที่ใหญ่ประมาณ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบสี่ เซนติเมตรเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่ามันเป็นนกแก้วที่มีอายุยืนที่สุดด้วย โดยมีสถิติพบว่าอายุยืนถึง หนึ่งร้อย ปี อีกทั้งเป็นนกแก้วชนิดเดียวในโลกที่หากินตอนกลางคืน ระบบการผสมพันธุ์ของนกแก้วคาคาโปคือตัวผู้จะอยู่ในอาณาเขตหรือรังของตัวเองและส่งเสียงเรียกตัวเมีย ซึ่งมีเสียงร้องคล้ายเสียงกบ และจะร้องติดต่อกันนานถึง สาม เดือนวันละ แปด ชั่วโมง และเสียงร้องของนกคาคาโปจะได้ยินไปไกลถึง ห้า กิโลเมตรเลยทีเดียว